กราบนี่สิ
จะเลือด
อยากได้ skill สุดท้ายมากกว่า KFC
จะมาเจอกับสายสตรี
ไงมั้งโอ้อันนี้เราเจอน่าจะของจริงแล้วเนี่ย
ว่าทำไมกูจะเจอแต่ฟอร์เรนม่วงๆวะ
ครั้งที่แล้วกูเจอโล่ กรอบทองนี่แหละโดนพวกกูตบไปแล้ว ฝั่งเขานะ ไอ้ฝั่งเราก็กรอบเกือบทองแล้ว
ไอ้ฝั่งพวกนี้ใช่ไหมที่ตบพวกมึงอะ
แล้วก็ไก่ไม่รู้
ใช่ไหมบัส
กูจำชื่อมันไม่ได้
ใส่หน้ากากคนไหนนี่แหละ น่าจะคนนี้คนเดิมนะคนเดิม
อ๋อฟอร์เรนคนเดิมเหรอ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เดี๋ยวกูจะแบบ
อยู่ฝั่งศัตรูนะคนนี้
กูเอาฟาร์มมาทำไมกูไม่เข้าใจ กูออก support ไม่ใช่เหรอ
โอเคใครจะออก support กูเอง
อ๋อเออออกไปเลย
ไปมึงไปฟาร์มไป
เดี๋ยว
เออโคตรเท่เลย
ขวามึงออกขวานะ
เออ เอ้ยเอ้ย
ไปบาสไปช่วยโฟก่อน
เออ
เดี๋ยวมันจะตายแล้ว
กูได้หรือเปล่าวะ
เอ้า
ที่อะไร ชายสตรี อย่าเพิ่งบาสอย่าเพิ่งห้าว
จบเอ้ยไอ้บาสมึงเป็นตัว damage สำคัญนะเว้ยมึงอย่าตายนะ
เดี๋ยวกูขอออกของก่อนแป๊บนึง เพิ่มโล่แล้วกัน เฮียอะไรเฮียอะไร
อะไร
เฮียอะไรเฮียอะไร เพิ่มโล่ เพิ่มโล่
ถอยก่อนถอยก่อน
เอามานาแป๊บหนึ่ง เอ้ยเอากันสตันดีไหมวะหรือว่าเอาของอย่างอื่น
มา
เอาโล่ไหมหรือว่าเอากันสตัน
แล้วแต่มึงเลยแล้วแต่มึงเลย
เท่มากเลย น้ำตาจากน้ำตาจะไหลเร็ว
ออก กันสตันนี่แหละ
อยากเอาอันมุไออะไรอิโมจิคลิกสี่
<laughs> กูมีกบ เออรอกูก่อนรอกูก่อน เดี๋ยวกูจะไปลัด มาเร็ว มึงคิดว่ามึง ไม่นั่นไงว่าละ
มันได้ใช่ไหมน่ะ
ใช่มันได้ <laughs> ไม่ช่วยเฮียอะไรเลย
ด้วยชายชาตรีสาวคน
โอ้โหวิ่งช้าไอ้สัส
ชายชาตรีสาว
เฮียอะไรเนี่ยมันเฮียอะไรไปละ
รู้สึกว่าโซ่บนไม่เหมือนโซ่ขวา
มีกล้าม มีกล้ามแต่ไม่เห็น
มาแล้วโฟมกูช่วยแล้ว
อืม
บัสช่วยด้วยบัสฉันจะตายแล้ว กูมันไม่รู้เสร็จแล้วว่ากูนั้นอาวุธลับ <laughs> เพิ่มเลือด
กูชอบตอนฟ้าผ่าลงมากูคิดว่ากูเป็นเทพเจ้าโท เทพเจ้าทอเปลี่ยนไป
มาซี่เข้ามาซี่ เวทปลาแม่งเลย
นี่เหรอมังกรหนึ่งตัวที่พวกมึงเอาไปนั้น
กูไม่เนี่ย เอาฟอร์เรนดิ
โอ้โหพุ่งโคตรเท่บัสพุ่งใส่คลิป นึกว่าจะมาช่วยกูพุ่งใส่คลิป
มันไม่ได้ลากอะ มึงก็ต้องไปมา มึงไปเกิดทำไม
มึงก็จะพุ่งไกลเกินไอ้เหี้ยมันไม่ได้อยู่ในระยะมึง เออเหี้ยตามกูไปด้วย
ช่วยหน่อยนะ กูตายคนแรก ของกูยังไม่ออกมาเฉยๆนะ ออกอันนี้ว่ะ
อะไรของฟอร์เรนวะ โอ้โห ไอ้บาสน่าจะได้ MVP ชิวๆ เพราะกูโดนลาคิวแม่งรัวๆ
กูเนี่ยแหละ โดนลัดคิวรัวๆ
มึงไม่มี damage อยู่คนเดียว กูก็ไม่มี damage นะ ยังไม่ได้ออก damage เลย
เป็นอะไรกับอยู่คนเดียวครับไอ้บัส
ครับผม
ขอบคุณ
โอ้โห
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปตี
ยืนเอ็ก ยืนเอ็ก
บัสฟอร์ไปเปลี่ยนปลามัน
กูก็แจกเลย
แม่แม่ไม่กลัวหรอก ยังไง
อย่าเข้าไปตีในป้อมมันนะกูยังไม่อยากจบ
เป็นไงล่ะไอสัตว์อยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโฟเรนตัวนี้มันปลุกเลย
เฮ้ยเหี้ยไอสัตว์ เฮ้ยฟอร์เรนมาว่ะ กูมันท้อใจแล้ว กูมันท้อใจแล้ว
ยืนเก๊กกันเอ้ยโฟเรนเขา
เออ เออลุยเลยตามสบาย
โอเคฟอร์ยืนแอค
เมื่อกี้วัตเตอร์ไฟกำลังจะออกมา
ฟอร์ยืนแอคยืนแอค
เมื่อกี้วัตเตอร์ไฟกำลังจะออกมา
ยืนแอคยืนแอค ยืนแอคไอ้เหี้ย
ไม่อยากเข้าไปตีหน้าหน้า
น่าน่า
หน้ามึงออกมาเอง
น่าน่า น่า
เฮ้ยป้อมมันจะแตกแล้ว
เข้ามาเข้ามา
ไอ้เหี้ยอะไรฟอร์เรนนะ
เอออะไรอะไรอะไรอะอะไรอะ
อู้
เออบาสบาส
อู้
ออกมาออกมา
มึงอย่าเข้าไปมึงก็ตัวตีป้อมเลน
ตุ้มตุ้ม หนึ่งที
เฮ้ยกูขอบ้างไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบาส เฮ้ย
ไอเชียบาส ของกูไม่ตีสัตว์
เออ
เพิ่ง14 ตอนนั้น
มาช่วยกูก่อนมาช่วยกูก่อน กูไม่มีมานับกลับบ้านไปเอามานับแป๊บนึงนะ
โอ้ยเฮียโตโตโลไอ้เมียโอมามึงเห็นไหมบัส ตบทีเดียว
อย่าเพิ่ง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 ไปพึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวพุ่งเข้าไปใกล้ป้อมเขา
เฮ้ยเออมันจะไฟ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อยากฆ่าบัสไว้เนี่ย
อะไร
จบเออ ชายชาตรีเขาเป็นทำกันเลย การจบเร็วไหม
รอให้พวกมันกดยอมแพ้กูจะไปเอ้ยรอให้พวกมันกดยอมแพ้เราก็ชนะแล้ว ใช่ป่าวะ พวกมันออกจ่อก่อนแล้ว
กูเป็นตัว damage กับไอเฮียบาสเจาะเกาะเอา
มีคนมันห้าวใส่กูอะโปทำไงดี
ก็บวกเลย ไปไหน
อืมอืม อืมอืม
มีตัวหนึ่งมันแอบอยู่ในป่า
อืม
มันกดยอมแพ้แล้วเราชนะแล้วชนะแล้ว
เอ๊ะ ไม่ออกกล้องไม่ออกตีน
ตำรวจ
กูคือตำรวจ
กูโดนหยุด
FBI
กูอยู่ในป่าไอ้เหี้ย อยู่แบบโคตรลึกเลย
มาวัดคะแนนกันว่าใครดีที่สุด
บัส
ไอ้เหี้ยบาส เรียงลาดเอาลาดเอา
โอ้ยว่าแล้วไอ้เหี้ย
มึงดูมันลาดกูเอาลาดกูเอา
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยกูตายอยู่คนเดียวยัดแม่